เช้าวันนี้ที่อาศรมดอกแคของเราก็บานแล้ว เราเก็บวันนั้นได้สองดอก แต่วันนี้มันก็บานอีก เป็นดอกที่สาม ดอกที่สี่ อันนี้ยังไม่บานแต่ก็ต้องเก็บ แล้วก็อีกสองดอกนี่ก็บานแล้ว แล้วก็อีกดอกนี้ ว้าว แหม มันเป็นความสุขจริงๆนะ ที่เราได้ปลูกแบบออร์แกนิก แล้วก็ไม่ได้ปลูกมาก ปลูกที่หน้าบ้าน จริงๆมันมีสองต้นนะ แต่ต้นนี้มันค่อนข้างจะยังไม่เจริญเติบโต แล้วก็ท่านผู้ชม เนี่ยมันยังมีอีก นี่ๆ แล้วก็นี่อีก นี่อีก แล้วนี่อีก นี่อีก นี่อีก โอ้โห พระเจ้า มันเกิดมาแล้วเป็นดอกเลยเว้ย เนี่ยก็จะได้เก็บ นี่ได้หลายดอกแล้ว มีเสี่ยหนุ่ยบอกว่าให้ไปผัดไฟแดง ดอกแคไฟแดง บ้า โอ้ ลวกจ้ำแจ่วก็พอแล้ว แล้วยังไม่พอนะครับ นี่ต้นอะไร มะรุม มะรุมสุมทรวงเนี่ย มีต้นมะรุมเสี่ยแอ้น ส่งมาจากชลบุรี นี่มันสูงขนาดเนี้ย ผมเด็ดกินได้นะเนี่ย แต่รอไว้สักก่อน นี่ แล้วก็อีกตั้ง 10 กว่าต้นนะอยู่ในนี้ งั้นตอนนี้ผมจะเริ่มเปลี่ยนจากปลูกไม้ดอก มาเป็นไม้แดกแล้ว <laughs> ใช้คำศัพท์ที่สวิงสวาย น่ากลัว น่าเกลียดมาก แล้วก็มะเขียเนี่ย มะเขีย มะเขียก็ออกดอกละ จริงๆ ปลูกครั้งเดียวเองนะเนี่ย กินไม่ทัน เจ้าของบ้านมัวแต่ไปหาเลาะโน่นเลาะนี่ เนี่ยออกดอกแล้ว เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนกระถางพวกนี้ ให้นี่ผักอีเสริมนะ โอ๊ย ตายแล้วพูดไม่เพราะ ผักน้องเสริมนะ แล้วก็พริก เนี่ยพริก โอ้ เริ่มงามละ เดี๋ยวมันก็ออกเม็ดเอง อันนี้ผักอีตู่ อุ๊ย พูดไม่เพราะ ผักน้องตู่ ไปหากินข้าวก่อน นี่มะลิ ไว้ไหว้พระ โอ้ ไปหากินซะก่อน ก่อนที่จะไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็จะไปตาดให้